ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมนาย jirawat ชันกระโทก ชื่อเล่นชื่อว่ามิกนะครับ อยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ก็คือที่โคราชนั่นเองนะครับ อยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเข้าถึงโครงสร้างข้อมูลแบบ Stack หรือว่าการ Push หรือว่า Pop นั่นเองนะครับ การเข้าข้อมูลแบบ Stack เนี่ยมีอยู่ สอง แบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง การ Push นั่นเอง ก็คือการนำข้อมูลเข้าไปเก็บไว้ใน Stack และ สอง คือการ Pop Pop คือการนำข้อมูลออกจาก Stack นั่นเอง และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการ Push แล้วก็ Pop นะครับ อ่ะ เรามาดู อันนี้ก็คือค่า Stack ที่ยังไม่มีอะไรใช่ไหมครับ พอเรา Push เข้ามาเนี่ย Stack ของนางเนี่ยก็จะเพิ่ม สมมุติว่าเรา push เลขหนึ่งเข้ามา Stack ของนางก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ push เข้ามาอีก push เลขสอง เลขสองก็ต้องเข้ามาอยู่ จะสังเกตได้ว่า top ของ Stack ก็คือเลขสองนั่นเอง กดง่ายๆก็เลยง่ายๆเลยก็คือเข้าก่อนออกทีหลัง อ่ะเห็นไหมเห็นหนึ่งไหมหนึ่งมันเข้ามาก่อนใช่ไหมอ่ะพอพอสองเข้ามาปุ๊บหนึ่งก็ต้องออกทีหลังสองต้องออกก่อนก็คือการป๊อปนั่นเองก็คือตรงนี้นี่ เห็นไหมเลขสองออกไปแล้ว ทีนี้หนึ่งก็ต้องออกทีหลังสองก็คือการป๊อปนั่นเอง ต่อไปนะครับเรามาดูโจทย์ที่เราให้กันดีกว่า โจทย์เนี่ยก็จะเป็นดอกจิก โพดำคูณข้าวหลามตัดบวก เรามีวิธีทำก็คือวิธีแรกนะครับ วิธีแรกนะครับเราจะ push ข้อมูลเข้าไปก่อน ข้อมูลตัวแรกได้แก่ดอกจิกนั่นเอง ดอกจิกเราก็ต้อง push ดอกจิกเข้าไปอยู่ในข้อมูล stack ตัวแรกนะครับนะครับ วิธีที่สอง เรา push ดอกจิกเข้าไปแล้วใช่ไหม ต่อไปตัวที่สองก็คือโพดำนั่นเอง เราจึง push โพดำเข้าไปใส่เข้าไปใน stack นะครับ อันแรกก็จะเป็นดอกจิก อันที่สองก็จะเป็นโพดำนั่นเอง ต่อมานะครับ วิธีที่สาม เราจะเห็นว่าเราได้ push ดอกจิก แล้วก็ push โพดำเข้าไปแล้ว ทีนี้เนี่ยมันเจอเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายคูณ เราจะทำยังไง เราก็ต้องป๊อปดอก เอ๊ะ เราต้องป๊อปโพดำออกก่อน ใช่ไหม เราก็ต้องป๊อปดอกจิกออกด้วย ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาดอกจิกกับโพดำเนี่ยมาคูณกัน เพราะว่ามันมีเครื่องหมายคูณอยู่เห็นไหม ใช่ เราก็ต้องเอามาคูณกัน แล้วก็ push เข้าไปทั้งหมด ก็คือ push ดอกจิกคูณโพดำเพราะว่าเราเอาดอกจิกมาคูณกับโพดำแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยพอเราคูณได้ดอกจิกคูณโพดำเราก็นำไปใส่เข้าไปใน stack ก็คือดอกจิกคูณโพดำนั่นเอง ไม่งงนะครับ พอเรา push ดอกจิกคูณโพดำเสร็จแล้วเนี่ย วิธีที่สี่ เรามาเจอตัวข้าวหลามตัด แล้วก็ push ข้าวหลามตัดเข้าไปเลย เพราะว่ามันไม่มีเครื่องหมาย ใช่ไหมใช่ นี่แล้วก็ต้อง push เข้าไปเลย แล้วก็จะเห็นตามรูปนะครับ นี่ มาถึงวิธีที่ห้านะครับ เมื่อกี้เราได้ push ข้าวหลามตัดเข้าไปแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาเจอเครื่องหมายอีกแล้ว เรามาเจอเครื่องหมายบวก เราจะทำยังไง เราก็ต้องป๊อปออกมาก่อน ป๊อปข้าวหลามตัดที่เรา push เข้าไปเมื่อกี้เนี่ยออกมา เสร็จแล้วเนี่ย ป๊อปอีก ป๊อปดอกจิกคูณโพดำออกมา แล้วเราก็เอาเครื่องหมายบวกเนี่ยเนี่ย เครื่องหมายบวกที่เราวงเอาไว้เนี่ย เอามาทำวิธีผสมกันก็คือดอกจิกคูณโพดำบวกกับข้าวหลามตัด เห็นไหมครับ นี่บวกกับข้าวหลามตัด เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเอามาบวกกันเรียบร้อย แล้ววิธีที่สี่เราก็เอามา push กันเลย เป็นดอกจิกคูณโพดำบวกข้าวหลามตัด นี่เราก็จะได้ผลสำเร็จแล้วนะครับ เป็นนี่เลยนี่ ดอกจิกคูณโพดำบวกข้าวหลามตัด แล้วเราก็นำมา push ใส่เข้าไปใน stack อย่างนี้นะครับ ตามรูปเลย เขาบอกว่าค่าสุดท้ายที่อยู่ใน stack คือคำตอบที่ต้องการ เมื่อกี้ค่าสุดท้ายเนี่ยมันคือ ดอกจิกคูณโพดำบวกกับข้าวหลามตัดนะครับ นี่คือค่าสุดท้ายก็คือเป็นการเสร็จแล้วนะครับ การ push pop นั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปทำ coding นะครับใน lab ของ Colab ตามไปดูกันเลยนะครับ
ลำดับต่อมานะครับ เราก็จะมาดูวิธีการเขียน coding เกี่ยวกับการเข้าถึงโครงสร้างข้อมูลแบบ Stack ก็คือการ push เข้าและการ pop ออกนั่นเอง อันดับแรกนะครับ เราจะต้องสร้างตัวแปรก่อนก็คือ stack นั่นเองครับ ตอนนี้ stack ยังไม่มีค่าอะไรเราก็จะเป็นค่าว่างก่อนนะครับอ่าถัดมานะครับ เราจะต้อง push ข้อมูลหรือก็คือการนำข้อมูลเข้าไปใน stack นะครับ ข้อมูลที่เราจะนำเข้าไปก็คือที่เราทำมาก่อนหน้านี้ของทฤษฎีนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นดอกจิกนะครับอ่าลืมเปลี่ยนภาษา ดอกจิกนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นถัดมานะครับ จะเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือการ push ข้อมูลเข้านั่นเอง อันสุดท้ายจะเป็นข้าวหลามตัดนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ print นะครับ ว่ามันจะออกมาตามที่เราเขียนเอาไว้หรือเปล่า ตามข้อมูลนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลที่เราใส่ลงไป push ลงไปนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ก็คือการอยู่ใน stack แล้วนะครับ ข้อมูลที่เราใส่ลงไปได้อยู่ใน stack เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะทำการ pop ออกนะครับ โดยการเขียน โดยการเขียนเหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องพิมพ์ก่อนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันครบกับข้อมูลที่เรา push เข้าไป มีกี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวนะครับ เราก็จะทำเป็นห้าบรรทัดนั่นเอง ให้ครบนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ pop นะครับ pop ออก เพราะว่าเราได้ push ข้อมูลเข้าไปแล้ว อันนี้เรากำลังสาธิตการ pop ออกนั่นเองอ่า พอครบแล้วนะครับ เราก็ทำการ print อีกรอบ จากนั้นนะครับ ให้ทำการ print stack แล้วหลังจากนั้นให้เราลองรันดูนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน นี่นะครับ ผลก็จะออกมาแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราใส่ลงไปได้แก่ดอกจิก คูณ โพธิ์ดำ เครื่องหมายบวก แล้วก็ข้าวหลามตัดนะครับ ซึ่งผลนะครับ ค่าดอกจิกเข้าก่อน ดอกจิกจะต้องเป็นตัวที่ออกหลังสุดนะครับ top ก็คือข้าวหลามตัดนะครับ อ่า แล้วก็ข้อมูลตรงนี้ก็คือไม่มีเหลือแล้วนะครับ นี่นะครับคือการนำข้อมูลเข้า ก็คือการ push เข้า และการ pop ออกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆพื้นฐานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคนดูจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูได้นะครับ ขอบคุณครับ